และวันนี้ ก็ พี่ จะได้มาเล่นบทบาทใหม่กันนะครับ เปิดเกมเข้ามาเนี่ยก็เจอกับบทบาทใหม่นะครับก็คือ Honey Bee ซึ่ง มันก็ตามชื่อนะครับ Bee มันก็แปลว่าผึ้งนั่นเองโอเคลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มา
<laughs> On to the next friend.
ซื้อมาในราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า พอดีพี่ไม่อยากซื้อ เก้าสิบเก้า อ่ะมันถูกนะครับเพราะงั้นพี่ชอบตัวเลขอะไรเยอะมากกว่ามาจัดมา อือหือ
<laughs> On to the next friend.
เยี่ยมมากไม่หนึ่งน้อยมาอยู่กับพี่ดีกว่ามา นี่เลยโอเค
<laughs> On to the next friend.
โดยของตัวน้องนะครับคือน้องเนี่ยน้องจะเป็นฝ่ายกลางนะครับ ซึ่ง โดย skill ของน้องโดยคร่าวๆนะครับก็จะเป็นยังไงก็ไปดูในเกมกันดีกว่าพี่ไม่อยาก spoil นะอันนี้ก็จะเป็นตาแรกของพี่เลยเอ้ยลืมไปนี่หว่าขั้นใหม่ก็เข้ามาด้วยนี่หว่าโอเคแวะดูหน่อยละกันเอ้ย ขั้นแรกก็เป็นชุดผู้หญิงเลยเหรอวะ เนี่ยอือหือ เฟี้ยวจัดเป็นหูกระต่ายด้วยนะครับ ไม่พูดเยอะพี่จัดทุกขั้นอยู่ละ เพื่อความรวยและความหล่อเท่มาเลย ได้มาละชุดผู้หญิงหนึ่งชุด แต่ว่ายังไงก็ ไม่หล่อเท่เท่าชุดที่พี่ใส่นะตอนนี้เลยนะ
Been waiting for a long time?
ตาแรกก็ได้ละ ฮันนี่บี โอเค คือ skill ของมันนะครับสามารถแบบเอ่อเกาะไปกับใครก็ได้ครับอุ๊ย นี่ คือตอนนี้พี่จะเกาะไปกับสีส้มนะครับซึ่งมันเป็นแบบบทบาทที่ค่อนข้างที่จะสบายนะ เฮ้ยเฮ้ยไอเหลือง ไอเหลือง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 แฝงเมื่อกี้ต่อหน้าต่อตาเลย โอเคสิ่งที่พี่จะทำคือพี่ทำอะไรไม่ได้นะครับ คือพี่มีหน้าที่แบบเหมือนเป็นแค่สาย support นะครับให้แบบ ให้แบบผู้เล่นนะครับอยู่ได้ง่ายนะ คือพี่ไม่สามารถออกได้นะครับจนกว่าไอ้สีส้มจะตายนะครับพี่ไม่รู้ว่าพี่จะตายด้วยหรือเปล่าวะ ฮู้ตื่นเต้นเอาไอ้ส้มมึงไม่ไอ้นี่เหรอวะทำ quest เฉยเลยอะ อาเกเรียบร้อย
เชี่ยมีคนสปายเป็นข่าวมาว่ะ ปาดหมอไปเลยด้วยเหี้ย
อ่าผมจะพูดอันข้อมูลผมก่อนผมเป็นกับดักผมไปเปิดไฟนะผมไปเปิดไฟแล้วผมก็เจอศพของสี ม่วงอ่ะนอนตายที่ห้องขังแล้วผมก็เจอน้ำเงินอ่ะ
แล้วแม่งไป spy ไอ้เขียวมาไงเห็นตอนมันเปลี่ยนร่างอ่ะ มันเปลี่ยนร่างเป็นสีแดงอ่ะเอาดี
กูไม่ได้อยากได้ยินเลย
ถ้ามึงเป็นไว้มึงเดาชมพูไป ชมพู spy กูเป็นกูเป็นฮันบินี่อ่ะ <laughs> กูไปสิงมันรอบแรกอ่ะแล้วมันไปปาดแล้วมันแปลงเป็นขาว เดาไปเดาชมพู spy ไป
ฮันเป็นได้สองคนเลยเหรอ
เดาไป แล้วก็อีกตัวหนึ่งไม่รู้เหมือนกัน
ก็ spy มันวิ่งมาจากคลังไงมันวิ่งขึ้นมา
เฮียโคตรเกรียนน่ะ
ตอนเหลืองลากศพจะไปชุบอ่ะ
เดาไปดิ
ฮันตี้
เดาชมพู
ผมว่า
spy เดาชมพู spy
คือฮันนี่มีสองตัวนะครับคือเป็นอะไรที่
ดาวแดงไรผมก็ว่าผมเป็นกับดัก
โกง มากๆคือโกงสุดๆอะแบบมีฮันฮันนี่ทั้งสองตัว ถ้าเป็นฮันนี่นะครับคือแฝงก็ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะครับ เนี่ยเห็นปะมันจบง่ายๆเลยอ่ะ
เย้
อ่ะกูชนะกาแฟ
บอกว่าให้เดาชมพู spy
ตอนนี้เราก็ จะยังไม่ทำอะไรมากครับอุ้ยไม่มีไว้ละ พี่ต้องหลบซ่อนก่อนนะครับ ร้อยคนน้อยๆก่อน อันนี้เป็นทริคจากพี่นะครับ เมื่อคนน้อยๆเนี่ยเราจะสามารถ เอ่อคือเราจะสามารถที่จะ หลบศัตรูได้ดีขึ้นนะครับตอนนี้คือเราไม่รู้ว่าเราจะโดนฆ่าไหมอ่ะเรียบร้อยโอเค ดูก่อนว่าจะเกาะใครดี เหมือนเป็นอาญาเนี่ย อาร์ วี เลยอ่ะเอาจริง สองรอบแล้วไอ้สีน้ำตาล
เอาเหลืองไปเอาเหลืองไป
เดี๋ยวเฮียอะไรกูเป็น
มาหัวน้ำตาลดีกว่า
เอาเหลือง
คือข้อหามันไส้ล้วนๆเลยนะ <laughs> โอเคครับ สีที่พี่จะเกาะติดก็คือเอ่อ ไปด้วยหน่อย ทำงานทำการหน่อยเว้ย ไอ้น้ำตาลงงนะน้ำตาลงง งงงงมันอยู่ในดงตีน และในตอนนี้คือ ยังไง อ้าว อาย้อนอ้าวเรียบร้อยสีอะไรมานะเมื่อกี้ สีอะไรมานะเมื่อกี้ รอก่อน ไม่นะ คือภาชนะของพี่ไปไหนละ
สมน้ำหน้าไอ้เหลืองไอ้ ไอ้เหลืองไอ้
แม่งมากูเป็นหมอไอ้
เป็นอย่างยิ่ง
เรื่อง เขาดีกว่า
โอ้โห
ไอเหลืองเด็กไป
คือพี่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบถูกชะตานะครับ กับเอ่อฮันนี่บีเนี่ย ซึ่งตอนนี้คือ โอ้ลืมตัวได้สีแดงด้วยเป็นสีที่พี่แบบชอบมากๆเลยนะครับสีแดง เป็นสีประจำตัวพี่เลยนะ ตานี้ต้องมีชัยไปกว่าครึ่งไว้ ถ้าแฝงมันจะมากัดพี่ พี่ จะเกาะหัวมัน มึงมา โอเค นึกว่าจะตายจะตุยซะแล้ว
เจอศพครับ ไม่รู้นะ แต่ว่าผมเรียกครูดาวฆาตกรไปด้วยแล้วกันนะผมเรียกครูดาวฆาตกรไปด้วย ไม่รู้อ่ะแต่ว่าบทเนี้ย แต่ว่าตาเนี้ยมันมีเหมือนบทใหม่ด้วยบทอะไรสักอย่าง ที่มันคล้ายๆผึ้งอ่ะไม่รู้บทอะไรอ่ะแต่ที่รู้ว่าเป็นฝ่ายกลาง มีใครสงสัยใครไหมอะผมไม่สงสัยนะ
เหลืองเหลืองเป็นบทอะไรนะ บทฮันนี่บี้เออนำตัวเองไปผูกติดกับผู้เล่นคนอื่นเพื่อชนะด้วยกันเออมันสีเหลืองชนะกับลูกเรือ
ไปขายบทระวังแบ็คแจ็คเดาเด้อไอเขียวมึงโดนแบนแน่มึงโดนแบนแน่ มามามาอันนี้คือ เราจะทำการ โหวตข้ามไปก่อน คือไม่รู้เป้าหมายที่ชัดเจนเว้ย ตอนนี้พี่ต้องหาเป้าหมายที่จะเกาะ ขอเกาะขอเกาะหน่อย อาจารย์อย่ามาตามกู เฮ้ยอันตรายแล้วอันนี้นี่คืออันตรายแล้ว มาดิ กดรัวๆเลย ใครเดินมาหาพี่คนนั้นก็คือคนที่ถูกเลือก มาเลย นึกว่าจะตี
ม่วงไปเลยเราเราเป็นหมอเราเห็นศพศพแรกศพสองศพอะตายที่ห้องไฟหมดเลย ม่วงปาดเอาม่วงไป
ใช่ม่วงผมเดินเข้าไปผมเห็นศพมิ้นท์กับศพขาว แล้วอยู่ดีๆม่วงก็เดินมาจากจากด้านบนของ จากด้านบนของห้องไฟ แล้วก็มันก็กด report เลยม่วงนั่นแหละไป
จากที่พี่ดูเชิงนะครับ
เออส้มอยู่ไหนวะ
สีม่วงเนี่ยคือมัน
ส้ม มุดท่อเหรอ
ถ้าม่วงเป็นแฝงเนี่ยพี่ก็ ไม่น่าจะไอ้นี่แล้วนะครับ <laughs> พี่ไปอยู่ฝั่งลูกเรือดีกว่านี่แหละคือข้อดีของการที่ เราไม่รีบขึ้นหัวใครสักคนนะครับ เอาจริงคือ ก็ขึ้นขึ้นไปเถอะครับถึงแม้ว่ายังไงเนี่ยมันก็ เอ่ออันนี้แล้วนะครับ ยังไงแบบถึงคนที่เราสิงร่างตายมันก็ไม่เป็นไรละไปไปกับน้ำเงินก็ได้ขอกอดหน่อยดิ ขอกอดได้ เรียบร้อยเราได้พาชนะละ
ทุกคนโหวตเหลืองออก เพราะว่าฮันนี่บีฮัน อะไรวะฮันนี่บี้เหรอ
ฮันนี่บี้
ฮันนี่บีคือสีแดง
ทำไมเรียกซะน่ารักเลย
เหลืองเป็นบทบาทปลอม
ฮันนี่มันมีสองตัวเออดูบทดีๆดิกลางมันไม่กลางมันไม่ได้มีคนละบทซะหน่อยเอออย่าเออดีครับคุณผมเป็นฮันนี่บีอะผมก่อไอ้เขียวอยู่อะถามเขียวดิ
เดี๋ยวเอาน้ำตาลไปก่อนได้ไหม แล้วก็ค่อยเอาส้มไป เพราะว่าฮันฮัน
โอเคเรียบร้อย งั้นก็จะเหลือแค่เหลือแค่เขียวละถ้าเกมไม่จบ
เก็บศพแล้วเก็บศพแล้ว อ่าเรียบร้อย ไหนฮันไหนฮันนี่ไหนฮันนี่สีแดงอ๋อนี่ฮันนี่สีแดง
โอเค มากดไลค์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  โอเคครับก็สำหรับ คลิปในวันนี้ของเรานะครับก็ขอจบ ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับผมกับฮันนี่บี